ครับที่เห็นอยู่นี้คือถังตวงข้าวนะครับก็ทำจากไม้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับนะฮะขนาดที่เท่าๆกันประมาณสัก17หรือ18ชิ้นแล้วก็รัดด้วยเหล็กนะครับรัดด้วยเหล็กนะครับแล้วก็จะมี ด้านนี้ก็จะเป็นไม้คั่นอยู่นะครับปากถังนะครับนี่ก็เอียงให้ดูนะครับเป็นปากถังลักษณะเช่นนี้อาจจะตกปกเล็กน้อยนะเป็นไรนะครับนะฮะ แล้วก็จะมีตาคุดนะฮะเพื่อยืนยันว่า ได้รับการตรวจสอบนะครับถังใบนี้ก็จะมีความจุ20ลิตรนะครับก็เป็นถังตวงข้าวนะครับถังตวงข้าวนะครับ100ถังเป็น1เกวียนนึกออกไหมครับ120ลิตรเป็น1ถัง100ถังเป็น1เกวียนก็คือ100ถังเนี่ยเป็น1เกวียนนะครับในการตวงข้าวนั้นก็จะตวงกันเป็นเกวียนนะครับเขาไม่ได้ใช้กิโลชั่งเหมือนสมัยนี้นะครับเขาก็ใช้ถังเขาก็ตักนะครับเขาก็ถังตั้งนะครับแล้วมีการโกยนะฮะโกยข้าวนะครับโกยข้าวที่อยู่นะครับ ที่อยู่ ที่กองนะครับเขาจะโกยเอาใช้กระบุงเนี่ยโกยเข้ามาพอโกยเสร็จแล้วก็จะเท นะเทลงไปเนี่ยนะครับถ้าเทสูงเป็นไงครับข้าวก็จะแน่น ถ้าเทต่ำๆเป็นไงครับข้าวก็จะหลวมเพราะฉะนั้นการตวงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเทแบบไหนเทกระแทกเทหลวมหรือเปล่านะครับเอาละครับพอเทเสร็จแล้วใช่ไหมครับข้าวก็จะนูนอย่างนี้พอนูนอย่างนี้เขาจะมีไม้ครับไม้สำหรับปาด ปากถังนะครับไม้ปาดปากถังนะขออนุญาตนิดนึงนะครับไม้ปาดปากถังนะฮะก็จะเป็นไม้นี่ครับ คนตวงก็จะจับนะครับแล้วก็ปาด นะก็จะได้ข้าวหนึ่งถัง ตอนนี้เวลาปาดเนี่ยเขาจะมีเทคนิคนะครับบางคนก็จะใช้วิธีการจับอย่างนี้นะครับแล้วหัวแม่มือนี่ครับแหย่ลงไปในถังพอปาดเสร็จเป็นไงครับหัวมือก็จะดันข้าวหล่นออกมาเพราะนั้นข้าวก็ไม่เต็มถังหรือบางทีอาจจะใช้มือเนี่ยด้านล่างปาดแล้วโกยออกข้าวมันก็จะไม่เต็มถัง นี่คือการวิธีการอาจจะโกงกันได้เพราะฉะนั้น ในท้องถิ่นหนึ่งจะมี คนที่รับจ้างตวงข้าวอยู่ไม่กี่คนคนเหล่านี้นะครับเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตทั้งผู้ซื้อข้าวและผู้ขายข้าว ได้รับการยอมรับในสังคม ในท้องถิ่นนั้นว่าเป็นคนที่ตวงข้าวชนิดที่เรียกว่าเป็นคนที่มียุติธรรมเห็นไหมฮะความยุติธรรมนั้นเกิดจากอะไรเกิดจากคนครับที่จะใช้เครื่องมือคือถัง ถังนั้นต้องมีมาตรฐาน ถ้าถังเล็กถังใหญ่ก็เกิดการฉ้อโกงกันได้ ถึงถังจะมีมาตรฐานดีแต่คนตวงเทข้าวสูงเทข้าวต่ำมีผลการปาดมีผลอันนี้ก็เรื่องของความยุติธรรมนั้นมันไม่ได้มีอยู่ที่เครื่องมืออย่างเดียวมันไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลอย่างเดียวมันต้องประกอบด้วยทั้งเครื่องมือและคนที่ใช้ให้เกิดความยุติธรรมนั้นด้วยประกอบกันเป็นอย่างน้อยนะครับยังมีปัจจัยอื่นต่อไปอีกนะครับคราวนี้เราก็มาอธิบายเรื่องถังไปเรียบร้อยแล้วให้เห็นถึงเรื่องของมาตรฐานต่างๆในชีวิตส่วนถังใบนี้ครับใบเล็กนี่ ถังใบเล็กนี้เป็นถังขนาด10 ลิตรนะครับใบนี้10 ลิตรนะครับไม่ได้ใช้ตวงข้าวนะครับเขาใช้ตวงเกลือ เกลือก็คือเกลือสมุทรนะครับเกลือที่มาจากทะเลเพราะว่าเกลือมีน้ำหนักใช่ไหมครับน้ำหนักกว่าข้าวถ้าเราเอาเกลือตวงในถังใหญ่ยกไม่ไหวครับน้ำหนักมันจะมากนะครับเขาจึงใช้ถังเล็กนะครับนี่คือถังตวงเกลือและไม้ที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นไม้เนี่ยครับเป็นไม้ติ้วนะครับเป็นไม้ที่มีสีนะครับเป็นไม้ไผ่นะครับที่มีสีนะครับเขาเรียกว่าติ้วนะครับ ติ้วนี้นะครับเขาก็จะแจกให้กับ คนแบกข้าว คนแบกข้าวนั้น เวลาแบกข้าวแล้วเขาก็จะมีติ้วถือมาด้วย แล้วเขาจะมีกองของเขาอยู่นะครับกองเขาเนี่ย คนแบกข้าวอาจจะมีติ้วอาจจะมีหลายสี นะครับอาจจะมีสีเขียวสีแดงสีแสดสีขาวก็แล้วแต่นะครับนะฮะ เมื่อเขามาถึงแบกข้าวไปแล้วเขาก็จะโยนติ้วเขาเก็บกองเขาจะรู้ว่าเขาแบกมากี่กระบุงแล้วกี่กระสอบแล้วนะครับนี่คือการวัดนะครับติ้วส่วนด้านบนนะครับก็คือกระบุงปากบาน ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับในกระบุงปากบานผมคงข้ามไปนะครับเพราะว่าเราคงไม่ซ้ำนะครับเราพูดไปแล้วนะครับกระบุงปากบานนะครับ เรื่อยต่อมาครับเมื่อกี้นี้สักครู่นี้ผมก็พูดถึงเรื่องของกระบุงนะครับกระบุงตวงข้าวอันนี้คือกระบุงตวงข้าวตัวแท้จริงเลยครับมีอายุเป็น100 ปีนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะอาจจะชำรุดหน่อยนะครับ ก็นี่คือการตวงแล้วก็มาเทนะครับเทลงไปนะครับเพราะ จะใช้วิธีการเอาถังขึ้นไปโกยข้าวนั้นมันลำบากมันต้องใช้นี่ตวงนะครับ ก็อย่างที่สุนทรภู่แต่งไว้นะครับเดือน11เสร็จธุระภวสา รับกฐินพินโยโมทนา ชุลีลาลงเรือเหลืออาลัย ออกจากวัดทัศนาดูอาวาสเมื่อตุดศาสตร์พระพรรษาได้อาศัยสามฤดูอยู่ดีไม่มีภัยมาจำไกลจากอารามเมื่อยามเย็นโออาวาสราชบุรณะพระวิหารแต่นี้นานนับที่วาจะมาเห็น ให้กำกึกนึกหน้าน้ำตากระเซ็นเพราะทุกเข็นคนพาลมาลานทางจะหยิบยกทิบดีเป็นที่ตั้งเห็นใช้ถังแทนสัตว์ให้ขัดขวางหมายความว่าสุนทรภู่นั้นนะครับก็บวชเป็นพระแล้วจะเดินทางไปนมัสการ ภูเขาทองจึงได้แต่งนิราศภูเขาทอง เดือน11เสร็จธุระภวสาก็หมายความว่าเดือน11นั้นรับกฐินไปเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางได้แล้วจากวัดราชบูรณะซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆกับสะพานพุทธยอดฟ้าอยู่ทางทิศใต้ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าเก่าเขาเรียกว่าโรงไฟฟ้าพระนครใต้รื้อไปแล้วนะครับปัจจุบันเหลือโรงไฟฟ้าพระนครเหนือที่บางกรวยนะครับ เห็นใช้ถังแทนสัตว์ให้ขัดขวางก็หมายความว่าสุนทรภู่มีปัญหากับราชสำนักใช่ไหมครับในรัชกาลที่3นะครับก็จำเป็นจะต้อง ลอยไปบวชนะครับแล้วก็ไม่ทรงโปรดนะครับเห็นใช้ถังแทนสัตว์ให้ขัดขวางก็คือเอาถังเนี่ยนะครับไปสาด ตักอะไรสาดก็ไม่ถนัดเท่ากับใช้สัตว์นะครับก็คือตัวนี้นะครับที่เราจะตักขึ้นมานะครับตักขึ้นมาแล้วก็จะสาดข้าวนะฮะให้มันลอยขึ้นไปให้ลมมันพัดไอใบข้าวอ่อนๆปลิวไปเหลือแต่ข้าวดีๆตกลงมาอันนี้คือ ใช้ในการสาดข้าวแต่ว่าเอาถังไปใช้มันก็ขัดขวางนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสุนทรภู่นะครับ ครับอันดับต่อไปจะพูดถึงอุปกรณ์ในการกั้นยุ้งข้าวพอนึกออกไหมครับว่าชาวนามียุ้งข้าวเอาข้าวไปกองมันก็ต้องมีฝาหรือว่ามีแม่กระดานหรือว่ามีสิ่งใดที่จะต้องกันข้าวไว้ไม่ให้ข้าวนั้นร่วงลงไปตามร่องกระดานหรือไม่ให้ข้าวนั้นไหลออกตาม ฝานะครับอุปกรณ์เช่นนั้นก็คือเสียมนะครับเสียมนี่ทำได้ไม้ไผ่ล้วนๆเลยนะครับมีการขัดไปขัดมานะครับลักษณะเหมือนเสื่อนะครับแต่มีความแข็งกระด้างนะครับแล้วก็ แผ่นผืนยาวๆนะครับหน้ากว้างก็ประมาณสัก1.50 เมตรนะครับแต่ยาวนั้น ก็ไม่กำหนดนะพอกำลังที่มันจะยกได้ พอทำเป็นผืนแล้วเขาก็ม้วนนะครับม้วนเนี่ยม้วนม้วนม้วนเก็บเอาไว้นี่ครับนะฮะแล้วเวลาจะใช้งานนะครับเขาก็เอาขี้ควายไปทาก่อนให้มันขี้ควายนั้นไปยาอยู่ตามช่องว่างต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วเขาก็เอาไปกุตามข้างฝายุ้งข้าวเพราะเมื่อเอาข้าวเปลือกเข้าไปใส่แล้วข้างฝานั้นอาจจะมีรูหรืออาจจะมีทำให้หนูมันเข้ามาได้เพราะฉะนั้นไอ้เสียมตัวนี้ก็จะกั้นนะครับกั้นไว้ชั้นหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าข้าวเปลือกที่อยู่ในมือชาวนานั้นอยู่ไม่นานประมาณเดือน2เดือนนะครับก็อาจจะขายแล้วหรืออาจจะไม่ถึงนะครับ ก็ต้องมีอันนี้กั้นเอาไว้อันนี้ก็เรียกว่าเสียมนะครับทำด้วยหวายโทษครับทำด้วยไม้ไผ่ขัดกันไปขัดกันมามีหักมุมนะครับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับชิ้นต่อมาเลยดีไหมครับ อันนี้อุปกรณ์ที่เป็นภาษาเรียกอะไรผมไม่ทราบนะฮะแต่เป็นอุปกรณ์ในการ ใช้สำหรับวางบนหลัง สัตว์พาหนะก็คือลาหรือล่อนะฮะตัวลาตัวล่ออยู่ตรงกลางสองข้างนี้ก็จะอยู่ด้านข้างแล้วก็มีลักษณะสอบเข้าด้านล่างนี้ก็ทำด้วยไม้สำหรับตั้งได้แข็งแรงทนทานตูดไม่รั่วนะครับไม่ใช่ตูดไม่รั่วตูดไม่เสียหายเวลาตั้งนะครับแล้วก็จะสอบเข้ากับตัวลำตัวของสัตว์พาหนะคือลาหรือล่อนะครับส่วนอันนี้นะครับก็เป็นที่ทำด้วยไม้นะครับไม้ลวกนะครับแล้วก็เจาะรูแล้วก็มีไม้ลวกคั่นๆเอาไว้สำหรับอะไรครับสำหรับไปฆ่าที่ก้นวัว ตรงรูทวารเลยนะครับใต้หาง ไม่ใช่ก้นวัวครับ ก้นตัวล่อหรือตัวลานะครับให้กั้นก้นหางนะครับแล้วก็ล้างเอามานะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เพื่อล้างเพื่อแล้วก็มาโยงไว้กับนี่ฮะมีหูใช่ไหมครับมีหูล้างเอาไว้ไม่ให้ ชุดเนี้ยล้ำไปข้างหน้าล้ำไปข้างหน้าคือไปข้างหน้าวัวไอ้ข้างหน้าตัวล่อก็เป็นการยึดตูดเอาไว้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น สำหรับใส่พืชผักผลไม้ต่างๆนะครับที่ชาวเขาเขาเอาลาเอาล่อไปเป็นยาพาหนะแล้วก็ขนลงมาแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ในการขนยาเสพติดด้วยที่เราเห็นนะครับพวกนี้แหละครับจะขนยาเสพติดโดยเอายาเสพติดใส่มาในนี้นะครับ หรือในอดีตอาจจะขนเกลือเกลือก็คือเกลือภูเขาที่เป็นเกลือที่ไม่ใช่เกลือสินเธาว์นะครับเราจะมีการสานไว้2ท่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นขอบแล้วก็ยกขอบขึ้นไปนะครับเกิดความแข็งแรง นะครับพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะโค้งเพราะฉะนั้นขอบด้านนี้ต้องสูงถ้าขอบด้านนี้เสมอมันจะทำให้ต่ำขอบจะรั่วได้อันนี้ยกกันขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ใช้ภูมิปัญญาของชาวเขานะครับในการสร้างขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์ตัวต่อมาครับด้านบนนี้ก็ได้ครับนะฮะ ที่กวาดใบไม้นี่ครับก็ทำจากอะไรครับทำจากไม้ไผ่เป็นด้าม แล้วเห็นไหมครับตรงเนี้ยตรงโคนเนี่ยฮะไม้ไผ่เนี่ย ผ่าแล้วก็ แยกออกเป็นเส้นเล็กๆประมาณ 6-7 เส้นด้านนู้นก็ 6-7 เส้นด้านนี้ก็ 6-7 เส้นแล้วก็แยกออกไปก็จะเป็นแกนนะนี่แสดงว่าไม้ไผ่แล้วก็นี่คือถูกผ่าอันนี้จะเป็นไม้ไผ่ลำเดียวกันแต่ส่วนไม้ไผ่ด้านล่างเนี่ยครับที่โค้งเนี่ยเอามาเสริมนะเอามาเสริมแล้วก็ถูกรัดตรงนี้ก็มั่นคงแข็งแรงในการกวาดใบไม้นะครับเนี่ยฮะเป็นภูมิปัญญาธรรมดาธรรมดาที่ใช้วัสดุในพื้นบ้านเอามาใช้แล้วมันก็แตกสลายหายไปเป็นธรรมชาติต่อไปนะครับอันดับต่อมานะครับที่จะอธิบายก็คืออันนี้ครับ ไม้ตรวจข้าวนะฮะ เวลา ชาวนา เอา ข้าวไปขายที่โรงสีหรือจะขายเป็นข้าวเปลือกหรือข้าวสาร ก็จะมีการตรวจว่าข้าวนั้นหักไหมเม็ดดีไหมเม็ดใสไหมขุ่นไหม เขาก็ใส่ที่มือมันก็จะไม่ชัดเจนเพราะว่าอยู่ในมือคน นะครับอยู่ในมือคนไหนคนนั้นก็ได้เปรียบใช่ไหมเขาก็เลยทำเป็นไม้ลักษณะจานมีด้ามทำด้วยไม้ไผ่ แล้วเขาก็เอาข้าวเนี่ยมาใส่ไว้ในนี้แล้วเขาก็เขี่ยเอานิ้วเขี่ยดูว่าลักษณะข้าวสุ่มตัวอย่างมาเป็นอย่างไรก็เรียกว่าไม้ตรวจข้าวนะครับไม้ตรวจข้าวคุณสมบัติของข้าวมันเป็นอย่างไรนะครับอันดับต่อมานะครับ ก็คือ ด้านบนนี้นะครับด้านบนนี้ ก็จะเป็นไม้ปาดข้าว คล้ายกับมีดดาบนะฮะอันนี้มีด้ามจับนะฮะอันนี้มีด้ามจับด้ามอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ตัวเป็นใบนี่ยาวประมาณสัก2.50 เมตรเกือบ3 เมตรนะครับ แล้วก็คล้ายๆกับมีดแต่ไม่ได้ใช้เป็นมีดนะครับ ใช้ในการปาดข้าว เวลา เขาต้องการให้หน้าข้าวนี่มันเรียบนะฮะว่ามันมีสูงยังไงต่ำยังไงหรืออาจจะปาดข้าวในขณะที่ไปตากข้าวไว้เพื่อจะกลับข้าวเขาก็ใช้ไม้อันนี้นะครับปาดคล้ายๆกับอุปกรณ์ในการโบกปูนให้หน้าปูนเสมอแต่อันนี้เขาใช้ในการ กวาดข้าวให้ข้าวเสมอหรือจะพลิกข้าวให้โดนแดดนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของชาวนาอีกชิ้นหนึ่งนะครับอันดับต่อมานะครับที่จะพูดถึงนะครับก็คือมาที่ชิ้นนี้เลยนะครับชิ้นนี้เลยนะฮะ เรียกว่าถังฟาดข้าวครับนะฮะ ถังฟาดข้าวประกอบด้วยส่วนต่างอยู่3ส่วนตัวถังครับ ตัวถังทำด้วยไม้สักครับมันเบามันคงแข็งแรงนะครับแล้วก็ทำเป็นไม้แผ่นๆลงไปนะฮะแผ่นๆลงไป ขนาดที่สูงเท่ากันนะครับแล้วก็มาจับเรียงกัน แล้วก็รัดด้วยหวายนี่หวายนะครับนี่เป็นหวายนะเป็นหวายรัดด้วยหวายครับนะฮะ พอรัดด้วยหวายเสร็จแล้วมันก็จะเป็นรูปถังข้างล่างก็กุด้วยพื้นพื้นก็จะเป็นไม้กระดานเหมือนกันครับนะฮะนี่คือชิ้นแรก คือตัวถังตัวต่อมาคือบันไดฟาดข้าว บันไดฟาดข้าวอันนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆบันไดถี่ๆอย่างนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วนะครับหายากมากบันไดฟาดข้าวนี้นะครับ ก็ทำด้วยไม้สักเป็นคล้ายๆบันไดขั้นทีๆนะครับโค้งๆเขาก็วางลงไปในถัง นะครับ วางในถังเสร็จแล้วเขาก็มีส่วนหนึ่งครับก็คือ เฟื่อลำแพน กุรอบนี้กุรอบนี้ไว้นะฮะกุรอบนี้ไว้สูงๆเปิดช่องนี้เอาไว้ตามลักษณะนี้นะครับเปิดช่อง ชาวนาเขาก็จะเอาฟ่อนข้าวเนี่ยนะครับเดินเข้าไปแล้วก็ฟาดนะครับ ฟาดลงไป